สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสดหมดเปลือกนะคะ พึ่งอรุณรัตน์ค่ะ
รักสมพิษค่ะ
ค่ะ กลับมาอยู่กับเราสองคนนะคะประจำวันอังคารที่
ใช่แล้ว
ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็โอ้โหช่วงวันที่สองของสัปดาห์วันทำงานเนาะทุกคนก็ออกไปทำงานกันอย่างคึกคักนะคะก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ถือว่าโชคดีเช้านี้ไม่มีคุณฝนมาต้อนรับไงเพราะเมื่อวานเนี้ยก็อย่างที่ทราบกันว่า
รถติดเชียว คุณอ๋อคุณฝนไม่ค่อยมาแล้ว
โอ้โห รถไฟฟ้าสายสีม่วงนี่แน่นเลยเดี๋ยวฉันเห็นเพจของจสร้อยเพจของ
แน่นมาก
<laughs> ถึงจุดนี้แล้วจ้ะ
<laughs>
<laughs> ต้องดูนิดนึงจ้ะก่อนออกจากบ้าน
จสร้อย
จะไปทางไหนดีดู Google Map
ช่วงเช้าเนี่ยคุณฝนจะไม่ค่อยมาจะมาช่วงเลิกงานตามนัดนะห้าโมงเย็นมารับหน้าออฟฟิศ
ค่ะ เออ เหมือนเมื่อวานนี้ใช่ไหม ค่ะแต่วันนี้ก็ต้องลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมว่าเขาจะมารับเรากี่โมง
ใช่ค่ะ อื ม
<laughs> อ่ะเข้าสู่ข่าวเราเลยดีกว่านะคะ
<laughs> ค่ะ
เราเลยดีกว่านะคะประเทศไทยฝนตกนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแถวฝั่งยุโรปเนี่ยเขากำลังเพิ่งเข้า
ค่ะ มดขึ้น
เอ่อ <laughs> คุณอย่าเพิ่งสิ
อ๋อเหรอ
ฉันอยู่ในการรายงานพยากรณ์อากาศก่อน
อ๋ออ๋ออะไรกันพยากรณ์อากาศจ้ะ
ก็คือยุโรปเนี่ยเขาจะหนาวยาวนานใช่ไหม แล้วตอนนี้เขาเพิ่งเข้าสู่ช่วง
หนาว
เอ่อ ซัมเมอร์
เริ่มมีความอบอุ่น
คือซัมเมอร์ของเขาเนี่ยก็เย็น
คือไม่ใช่ร้อนแผดเผาเหมือนบ้านเรา
<laughs> ไม่ใช่ร้อนสี่สิบองศาแบบเรา
อาจจะมีความอุ่นๆมีอ่าใส่เสื้อตัวเดียวเดินได้
ค่ะคือพูดง่ายๆว่าสะ อ่าถูกต้อง สามารถที่จะแบบว่าออกมารับแสงแดดได้
เออ
แต่อากาศยังคงเย็นอยู่
<laughs> ค่ะ
คุณ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยจะโยงเข้าเรื่องอะไร <laughs> เพราะนานเหลือเกิน
นานแล้ว
สำหรับคู่รักคู่นี้ที่ก่อนหน้านี้เราสัมภาษณ์ไปคุณณเดชน์
อืม
คูกิมิยะนะคะ ก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีทริปที่เดินทางไปบ้าน
บ้านเกิด
เกิดของคุณยาย่า ก็คือครอบครัวคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์
ค่ะ อือฮะ
มาเจอคุณยาย่าก็พูดตรงกันว่าเดี๋ยวจะไปกันนะคะ
ค่ะ อาจจะไป
ซึ่งเป็นถือเป็นครั้งแรกที่คุณณเดชน์เดินทางร่วมกับครอบครัวคุณยาย่าไปด้วย
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆว่าสองครอบครัวจะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวผู้หญิง
อื ม อืมแต่
ที่นู่นนะคะ
ระหว่างทาง
ค่ะ
ก็แวะก่อน
ใช่ ก็คือเดินทางไปแล้วแหละโซนยุโรปใกล้กันนะคะ
<laughs> ค่ะใช่
เอ่อ ช่วงเวลาที่เขาไปในช่วงนี้มันตรงกับเทศกาลไงคุณ
อืม ค่ะ
ไม่ทำไมเขาไม่เพลย์รูปณเดชน์ยาย่าเข้ามาสักที
<laughs> อ๋อนี่ไง
พูดอยู่ <laughs> อ่า
<laughs>
นะคะ ก็เป็นบรรยากาศคุณแม่แก้วนะคะ
เออ
ก็อัปเดตให้เราได้เห็นนะคะว่า
อืม
อ่า ความอบอุ่นของสองบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนหลายคนก็ลุ้นนะว่าจะออกมาเป็นโมเมนต์อะไรอย่างรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ไปถึงก่อนในช่วงวันแรก
อ๋อ อ่าฮะค่ะ
ก็ไม่เป็นตามสไตล์ของคุณยาย่า ก็คือนัด
อืม
ธีมเสื้อผ้า
ครับ อ๋อเออเออ
โทนโทนสีฟ้านะคะ ก็จะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งสอง
อ๋อ นะคะ
คุณแม่ปลากับคุณแม่แก้ว
ก็ใส่ สีฟ้า
แล้วก็พี่สาวคุณแคทเนี่ยก็โทนฟ้าหมดเลยคุณณเดชน์ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็แพ็คกระเป๋าให้อีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอ๋อ
เขาเรียกเป็น group shot family นะคะ รูปนี้ก็ทำให้หลายคนแบบกรี๊ดกราด
อ๋อค่ะ อืม
เพราะว่าแหมนานๆจะได้เห็นคุณณเดชน์เนี่ยเข้าไปอยู่ร่วมภาพครอบครัวของคุณญาญ่าแบบครบทุกคนแบบนี้
แม่ สักทีสักทีค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็เนี่ยคุณก็ทำหน้าที่ไง ก็ไปเป็น
เออ ตากล้อง
ช่างภาพ ก็มุดเข้าไปสีดอกมงดอกไม้น่ะ
เราจะได้เห็นรูปที่เขาถ่ายออกมาไหมนะ
คุณญาญ่ามีอัพให้เห็นบ้างแต่ว่าคุณณเดชน์เนี่ยธรรมชาติเขาไม่โพสต์อยู่แล้วนะคะ
อ่า ธรรมชาติ อ่า
ก็ต้องไปดูของแม่เขาคุณแม่แก้วเนี่ยโพสต์ประจำ
อืมอืม เป็นทุกอย่างให้เราแล้ว
นี่ไงคุณดูโมเมนต์สิ การนอนอยู่บนหญ้าสีเขียวในช่วงแบบอากาศดีๆอ่ะ
น่ารัก อากาศดีดี
มันใช่เลยอ่ะคุณ
นะเราไปนอนหน้าออฟฟิศกันบ้าง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
นะคะน้ำเต็มเลยนะคะ ฝนตกนะคะ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยคุณก็ได้เห็นภาพจับมือน่ารักน่ารัก คือภาพเนี้ยมันอยู่ในช่วงอย่างที่บอกว่า
เออ อืม
ช่วงที่เขาไปเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ซัมเมอร์ชาวพี่น้องชาวยุโรปเขาก็จะมีเทศกาล
ค่ะ นี่ไง
ก็คือเรียกว่า Midsummer
ปาร์ตี้เออ
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้อย่างที่บอกว่าไปนอร์เวย์ใช่ไหม แต่ว่าไปแวะที่สวีเดนก่อนเพราะที่สวีเดนเนี่ยประชาเอ่อประชาชนเขาจะมาเฉลิมฉลองช่วงที่อากาศมันดีแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อื
เทศกาล Midsummer นะคะคุณผู้ชมคือเทศกาลสำคัญของชาวยุโรปเหนือ
ม ค่ะ
ก็คือจัดเป็นประจำทุกปีก็ช่วงระหว่างวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนแบบนี้แหละ
อื ม
ต้อนรับฤดูร้อนแล้วก็หลังจากอยู่ในช่วงของความหนาวที่ยาวนานอืม
อ่าก็ได้ออกมาใช้เวลาร่วมกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆเนาะ
ถูกต้อง เขาก็จะมีแคมปิ้งก็จะมีปิ้งย่างมีออกมาเต้น
ใช่ <laughs> ปิ้งย่างเหมือนโลกเราไหม
แล้วมันเป็นเหมือนกับช่วงฤดูที่ดอกไม้ต้นไม้เนี่ยมันกำลังสดชื่นแล้วก็ผลิดอกออกผลนะคะเป็นช่วงของความอุดมสมบูรณ์ก็จะเห็นภาพคุณญาญ่าเนี่ยไปเด็ดดอกไม้ริมืทางพร้อมกับคุณณเดชน์นะคะเอามาทำเป็นมงกุฎดอกไม้
ค่ะ อืม อ ม อืม เออ
เพื่อเข้าร่วมกับมิดซัมเมอร์
ถ้าตัดภาพเป็นเราอยู่ในดงเมื่อกี้โอ้โหยายแมน
คุณเนี่ยชอบเอาตัวคุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในเทศกาลเขาจังเลย
<laughs> ไม่เราลองนึกเราต้อง ลองนึกภาพบ้างไง
โอ้โห
ก็น่ารักนะคะก็เป็นภาพน่ารักที่คนแซวว่าอุ้ยเหมือนไปเป็นคู่บ่าวสาวเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มีงานแต่งงานใช่ไหมเออเพราะว่าฝรั่งเขาจะมีการแต่งงานแบบว่าในสงในสวนแบบนี้
น่ารัก ใช่ค่ะ
นะคะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คือในวันที่เขาไปร่วมเทศกาล
อืม
Midsummer เนี่ยธีมเสื้อผ้าคุณต้องสังเกตทุกคนก็ธีมสีขาวหลังจากฟ้าแล้วก็สีขาวเนี่ยผู้ชายเก็บดอกไม้ไหมล่ะ
ข่าวไงใช่ หนุ่มฟาร์ม
เออก็เป็นอีกอืมเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคะที่ไม่ค่อยได้เห็นคือถ้าบ้านเราก็จะไม่ได้มีแนวแบบนี้เท่าไหร่นะคะ
<laughs> เหมือนเด็กฟาร์ม น่ารักน่ารัก ค่ะ อืม
ดูบรรยากาศดูหญ้าสีเขียวท้องฟ้าสีฟ้าแล้วก็สดชื่นตามนะคะ
สดชื่นเดี๋ยวกลับมาบ้านเราก็เดี๋ยวก็ไปวัดทำบุญเชื่อสิคู่เนี้ยจริงๆนะคะ
อ่านะคะแล้วตอนนี้ก็ใครที่เป็นแฟนคลับของคู่นี้ก็ติดตามได้
ค่ะ
อินสตาแกรม ของแม่แก้วนะคะอัพรัวๆนะคะมีภาพให้เห็นน่ารักน่ารักมากมายเดี๋ยวกลับมาก็คงจะได้ถามแหละว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ สัมภาษณ์หน่อย
อ่าเป็นยังไงบ้างกับการเดินทางในทริปนี้ของทั้งคู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ
อ่า
จากคู่รักไปแล้วเรามาดูคนนี้บ้างดีกว่านะคะ เชื่อว่าอากาเซ่หลายๆ คนต้องอิจฉาเธอคนนี้แน่นอนเธอคือสำหรับคุณเบลล่ารานีแคมเปญ
ค่ะ ทำไมคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีร่วมงานกับคุณแบมแบมอยู่เป็นประจำ หมายถึงว่าเขาจะมีอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งที่ทำร่วมกับค่ายโทรศัพท์ค่ายหนึ่งที่เป็นพรีเซนเตอืร์ร่วมกัน
ค่ะ อ ม
ก็มักจะได้เจอหน้าค่าตากันล่าสุดไปเจอกันในงานประกาศรางวัลใช่ไหมคะก็มีชักภาพชักภาพ
ค่ะ
มีถ่ายรูปด้วยกัน <laughs> สาวๆก็เข้ามาแซวว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยนู่นนี่นั่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณเบลล่าเนี่ยเขาเพิ่งไปรู้ตัวว่ายังไงรู้ไหมพี่พึ่ง
ยังไง
บ้านอยู่ใกล้กันกับคุณแบมแบม
อืม ค่ะ
แล้วมีคนเข้าไปแซวเต็มเลยว่าหนุ่มข้างบ้านหล่อมากเลยน่ารักมากเลยนะคะ เจ้าตัวก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้ว เราก็ตื่นเต้นนะบ้านอยู่ใกล้คนที่เราชอบอะไรอย่างงี้นะคะ
อืม ใช่ไหมนะคะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของ
อ่ะ
เอ่อคุณเวียร์ด้วยที่ว่าห่ลังๆเนี่ยโพสต์อวดแฟนบ่อย
อืม ใช เอาเขาโพสต์รูปจากกล้องฟิล์มของเขา
อ๋อก็คือเพิ่งไปล้างฟิล์มออกมา
ใช่เพิ่งไปล้างมันก็จะได้ลงเป็นเซตเป็นเซตเซตเดียวกันกล้องเอ่อฟิล์มรุ่นนี้ก็ต้องลงวันนี้นี่นี่อะไรอย่างงี้ไงแต่ไม่รู้ว่าอวดหรือไม่อวดไม่รู้เพราะว่าเอามาลงในไอจีตัวเองไง
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋ออ่ะ
แต่ตัวเองเป็นคนถ่ายไง
คุณถ่ายดิฉันบ้างสิ
<laughs> ฮะลงลงให้ใครลง <laughs> มันจะมืดมันจะเบลอเด้ไม่ได้นะคะ
ให้คุณลงอ่ะ <chuckles>
<laughs> เอาล่าสุดได้ไปเจอคุณเบลล่าเลยถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างทั้งอากาเซ่ทั้ง
อ่า
อวดแฟนเนี่ยอวดจริงหรืออวดเล่นหรือว่ายังไงนะไปฟังค่ะ
ขอไปอยู่บ้านด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ย
ไปล้างฟิล์มมาค่ะ อันนั้นคือความจริงแล้วเป็นภาพเก่าแล้ว แล้วคนก็คือได้เห็นเซตนี้มาแล้วด้วย แต่ว่าในกล้องตัวเนี้ยเพิ่งได้ไปล้างค่ะ ก็เลยได้เห็น repeat อีกรอบนึงค่ะ
ภาพสวยไหมคะ
สวยค่ะเป็นฟิล์มบูด แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเอาฟิล์มบูดถ่ายเรา แต่ว่ามันก็ได้อารมณ์ดีค่ะ
พี่เวียอดแฟนเนาะช่วงนี้
ก็อย่างที่บอกเป็นรูปเก่า ค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วแหละ
เขินๆไหมเวลาเขาลงแล้วเขาชอบแบบแคปชั่นหวานๆแซวๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงเขาไม่ได้แบบว่าเชิงอยากจะหวานหรืออะไรหรอกนะเบลว่าอันนี้ก็ต้องต้องไปถามพี่เขาถึงเจตนา ค่ะ แต่ว่าคืออยากอวดรูปไม่ได้อยากอวดเบล แค่มีเบลเป็นอืมเป็นนางแบบเฉยๆ ใช่ค่ะ คืออยู่ใกล้กันแล้วก็สวนกันไปสวนกันมางานก็เหมือนจะเคยเจอกันหลาย ๆ รอบแล้วแต่ไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลย ก็วันนั้นได้เอ่องานประกาศรางวัลเนี่ยแหละค่ะ ก็ได้นั่งข้างกันก็เลย เออยังไม่เคยถ่ายรูปกันก็ถ่ายรูปด้วยกัน เคยเจอค่ะ เคยเจอเคยเจอแต่ว่าไม่เคยถ่ายรูปด้วยค่ะ
วันนั้นได้พูดคุยอะไรกับน้องมั้ง
ก็พูดคุยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ก็ให้กำลังใจน้องแหละค่ะ เพราะว่าทำงานต่างประเทศเนาะที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆติดตามผลงานเออ
น้องน่ารักไหมคะ
น่ารัก ได้ดูเบลไปดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ
อ๋อเหรอไปติงเหรอเราไปติงเหรอ
อ่าเป็นอากาเซ่อย่างงี้
ยิ้มร่าเลยนะคะหนุ่ม
คือเรารู้สึกว่า
หนุ่มข้างบ้านนะคะ
<laughs> เออเป็นผู้หญิงที่โชคดีจริงๆอ่า
เออก็แปลกดีนะ ความความความโลกกลมไงคุณใครจะไปคิดว่าข้างๆบ้านเราก็มีซูเปอร์สตาร์ของไทยที่ไปโด่งดังในเกาหลีอยู่ข้างบ้านเรานะคะ
เออ เราจะแอบไป
คุณไปส่องดูซิ
ด้อมด้อมมองมองๆเขาจะจับนะ
ข้างบ้านคุณมีใครที่พิเศษหรือเปล่า
โอ้
มีไหม
<laughs> ติดบ้านติดโรงเรียนโอ้โห
<laughs> ไม่มีเหรอ <laughs>
ก่อนแปดโมงเช้าคุณผู้ชมโอ้โหโฮมรูมกันสนุกสนานเราก็ตื่นเลยนะคะชอบชอบชอบเด็กๆสดใสนะคะ
ค่ะของดิฉันก็ไม่มีนะคะไม่ต้องไม่มีอยู่ลำพังค่ะ
ไม่มีไม่มี แต่แต่มีแฟนอวดอวดแฟนอยู่นะ
ฮะ
เราอะ
อะไร
ก็มีลงรูปกล้องฟิล์มอยู่นะเราอะฮะเอา
อะไร ข่าวต่อมาอุ๊ยเรื่องนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ทำไมเราไปนู่นเร็วอะ
เอ่อข่าวคนนี้ดีกว่าหนุ่มหล่อของเราคุณเจมมาก็อย่างที่ทราบกันว่าหนุ่มคนนี้เรื่องสาวๆไม่มีให้ได้ฟังหรอกถามเท่าไหร่ภาพเพิ่มอะไรก็ไม่มีแต่สิ่งที่ได้เห็นใน
ค่ะ <laughs> ทำไมไปเร็วจัง ไม่มี
อินสตาแกรม ของคุณเจมบ่อยมากนั่นก็คือกิจกรรมที่เขารักมากอย่างการตีกอล์ฟ
คือ ตีจริงตีจัง
ถ้าเกิดเชื่อว่าถ้าไม่ได้เข้าเป็นดาพระเอกในวงการบันเทิงนะดิฉันว่า
ค่ะ
turn pro
คือเขาตีจริงจังมากนะคุณผู้ชมคืออุปกรณ์เอ่ยแล้วก็เอ่อ
เป็นอาชีพได้ถูก skill ต่างๆเนี่ยเขาไม่ใช่ธรรมดาอันนี้ก็ไปจุ๊บมาจาก
skill ต่างๆได้หมด
อินสตาแกรม
จุ๊บ
ของคุณเจมมานะคะ ก็ให้เห็นวงสวิง
โอ้ เราหัวเราะอะไรอ่ะ
<laughs> เราหัวเราะกันแบบ
เออตีวงสวิงเขานะคะ
อ่าไม่ธรรมดามันก็ต้องมีการซ้อมก่อน
อันเนี้ย ลงสนามจริงแล้วก็ที่บ้านเนี่ยมีห้องซ้อมที่เป็นห้องตี
คือ ด้วยความที่อย่างที่ทราบกันว่าเวลาไปออกรอบเนี่ย
อ่า
แดดไง
อ่าใช่เขาก็
ปัญหาของดารานักแสดงคือเรื่องของแดดถึงแม้ว่าจะมีการใส่ปลอกแขนใส่
อืม ค่ะ
อีโม่งคุมอะไรต่างๆทาครีมกันแดด
เขาเรียกอีโม่งเหรอ
<laughs> นึกชื่อไม่ออกไงก็เรียกง่ายๆนี่แหละเออ
ผ้าคลุมหน้านั่นแหละเออ
ปกป้องแสงแดดแล้วเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเพราะเขาต้องถ่ายละครไง
เพราะ เนอะเขาต้องใช้หน้าตาด้วย
แล้วปัญหา ด้วยผิวพอมันไม่ไม่ต่อเนื่องกันเนี่ย
อืม
มันก็ดูกระโดดคุณเจมส์แก้ปัญหายังไงรู้ไหม
ใช่ ค่ะ
ก็อย่างที่คุณพูดไปก่อนหน้านี้
สร้างห้องที่บ้าน
ถูกต้องห้องสำหรับซ้อมกอล์ฟเลย
เพื่อตีกอล์ฟ ใช่
คุณขาธรรมดาที่ไหน
เรียกว่าทุ่มเป็น
ใจรักมากนะคะ
หลายหลักอยู่นะ
ล่าสุดเจอตัวก็เลยต้องถามคุณเจมส์เรื่องนี้รวมทั้งประเด็นที่คนมองว่าในละครกลิ่นกาสะลอง
ค่ะ จ้ะ
ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเพราะว่า
นางซ้องปีบเนี่ย
ใช่กับพริมมี่เนี่ย
หมั่นไส้มากเลย
ถูกต้องนะคะค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีโดยเฉพาะบทของยาย่าที่เล่นเป็นฝาแฝดเนี่ย
<laughs> ค่ะ ใช่
ทั้งมีทั้งชาติเก่าชาติก่อนชาติอดีตเคยมา
รวมรวมแล้วสี่ตัว
นะคะ
<laughs> สี่ตัวละคร
เออ
นะ
คนก็เลยไปโฟกัสว่าดูคุณยาย่านี่โดดเด่นกว่าพระเอกอีก
อืม อ๋อ
และไหนจะมีเรื่องที่คุณเจมมาเพิ่งจะรับบทเล่นเนี่ยก็เป็นฝาแฝดอีกครั้งอย่างเรื่องสองเสน่หานั่นเอง
ก็เป็นฝาแฝด
ใช่กำลังถ่ายกำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำคนก็มองว่าแบบว่าบทมันจะใกล้เคียงกันไหมอะซ้ำๆหรือที่มีนางเอกเป็นฝาแฝดอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ ใช่ เออ ก็คือคุณคิมเนาะที่เมื่อวานเราเล่าถึงเรื่องคุณเจษไป
ใช่แล้วนะคะอ่ะไปฟังคุณเจมส์พูดถึงเรื่องของการสร้างห้องซ้อมกอล์ฟนะคะแล้วก็เรื่องของนางเอกเด่นกว่าไปฟังกันดูค่ะ
อืม ค่ะ
จริง ๆ ผมตีเรื่อยๆอยู่แล้วครับมีห้องกอล์ฟห้องซ้อมกอล์ฟที่บ้านครับเพราะว่ารู้สึกว่า พอเราเหมือนเราชอบอะครับเราคนเราเล่นเกมเราก็มีเครื่องเกมที่บ้านก็เหมือนกันครับทำห้องกอล์ฟที่บ้านเพื่อที่ว่าเราจะได้ตีแต่
จริงจังแล้วแหละ
ก็จริงจังแหละครับก็เหมือน
ถึงขั้นสร้างห้อง
เชื่อ เชื่อว่าทุกคนที่ที่ที่ crazy กีฬาสักอย่างก็ต้องมีอุปกรณ์เหล่านั้นที่บ้านแต่โอเคของผมอาจจะไม่ใช่ ฟิตเนสอย่างเดียวแต่เป็นห้องกอล์ฟเลย <laughs> นี่ครับผม
เออ
ไม่ไม่ไม่ลงทุนเป็นล้านแน่นอนครับคือผมลงทุนตอนนั้นไปประมาณ สี่ถึงห้า แสนครับผมในในการทำทั้งห้องให้ให้ตั้งแต่สีตั้งแต่เก็บเสียงตั้งแต่อุปกรณ์หญ้าทรายที่มาลงเครื่องคอมอะไรอย่างเงี้ยครับโปรเจคเตอร์
อืม
แอร์แค่นี้ครับประมาณนี้ครับผม
อืม เรียกว่าทุ่มทุนเต็มที่เพื่อสิ่งที่เราชอบ
ก็ถ้าทำห้องกอล์ฟนี้ก็ไม่ต้องซื้ออะไรอีกประมาณหลายปีแล้วล่ะครับเพราะว่า <laughs> เขาเรียกว่าตังค่าขนมตังของเล่นที่เก็บไปมาห้าปีในการทำงานก็หมดครับคุณผู้ชมก็ตีกอล์ฟไปแล้วครับเพราะเอ่อสองเสน่หาเนี่ยครับก็ก็แฝดอีกเพราะว่า แต่ผมกลับคิดว่าละครสองเรื่องนี้ไม่เหมือนกันเลยกับกลิ่นกาสะลองเพราะว่า เอ่อวิธีการเล่าเรื่องหรือว่าตัวนางเอกเองเนี่ยคิมเบอร์รี่กับยาย่าก็ไม่เหมือนกันแล้วบทผมก็ไม่เหมือนกับเรื่องที่ผ่านมาเช่นกัน
แต่เหมือนเล่นกับแฝดทำให้เราต้องเจอกับนางเอกที่เหมือนบทเยอะขึ้นตัวละครเยอะขึ้นเราก็จะหนักกว่าคนอื่น
อืม ก็มันเป็นการทำงานนะครับคือสิ่งที่ผมต้องการคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีให้ให้ละครเรื่องนั้นน่ะมีความสุขต่อให้ผมอาจจะเป็นแค่ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ว่าไปที่ทำให้ละครนี้สนุกผมก็ผมก็ happy
คือตอนแรกเนี่ยนึกภาพยังไม่ฟังคุณเจมส์อธิบายใช่ไหมว่าไอ้ห้องซ้อมกอล์ฟที่ว่า
เออ อ่า
คือเคยเห็นที่เขาทำไว้สำหรับพัตน่ะที่มันจะเป็นแบบทางรางยาวๆคุณผู้ชมเขียวๆแล้วก็พัตให้ลงหลุมนึกว่า
อ่าฮะ ใช่เอาหญ้าลง
ง่ายๆแค่นั้นแต่แบบอาจจะใหญ่ขึ้นหน่อยไม่ใช่แบบตัวฝึกเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะพอคุณเจมส์อธิบายเท่านั้นแหละคุณขามีดินมีทรายเอ๊ะ
อืม ค่ะ ใช่ มีทราย <laughs> อีกหน่อยก็ลงต้นไม้แล้วก็ลงสระน้ำไปด้วยเลยนะ
นี่คือ <laughs> อ๋อฝึกเวลาตีตกหลุมอะไรอย่างนี้ใช่ไห่ม
พัด ใช พัดให้ข้ามสระอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็
โอ้โหแล้วบ้านต้องกว้างเบอร์ไหนเนี่ยคุณสร้างห้องได้ขนาดนี้
สุดยอด แต่มันเป็นความสุขของเขาเพราะว่าเวลาพักผ่อนหนึ่งเดียวเลยหลังจากทำงานหนักๆมาก็คือการตีกอล์ฟนี่แหละเนาะ
อ่า ใช่เป็นแฟนกับก๊อฟนั่นเอง
ใช่เกมก็ไม่เล่นอะไรก็ไม่เล่นตีกอล์ฟอย่างเดียวนะฮะ
เออเขาก็นี่เขาก็เปรียบเทียบไงผู้ชายทุกคนมันก็มีไงบางคนก็ชอบเล่นเกมก็มีเครื่องเกมแต่เขาชอบเล่นกอล์ฟเขาก็เลยสร้างห้องซ้อมกอล์ฟไว้
อืม ใช่ ก็เท่านั้น ใช่นะคะ
เออเก๋ๆนะ
ก็ ขอแอบไปดูหน่อยนะ
<laughs> เนาะน่าจะมีเปิดให้เข้าได้นะเออ
บางวันนะคะ ใช่ใช่ค่ะอ่ะมาอีกคนนึงค่ะคนนี้เขาเรียกว่า Queen of Runway คุณแพนเค้กเขมมะนิดของของของเรานั่นเองนะคะซึ่ง
อืม ของพี่หมีไหม
คือ ของของเราด้วยเพราะพี่แพนน่ารักเสมอนะคะกับพวกเรานะคะคือช่วงก่อนนั้นเนี้ยเดือนสองเดือนที่ผ่านมาพี่แพนเขารับงานเดินแบบแบบรัวๆเลยงานด้านการแสดงเนี่ยกำลังจะออกมานะคะก็คือพยัคฆ์ร้ายสายสลับช่อง True กับคุณฮั่นนั่นเองนะคะ
อ๋อ หายไปนานนะ
หายไปนานแต่ว่า
ไม่ได้เล่นละครคือเล่นซีรีส์อโยธยาแต่ละครที่เป็นแบบ
อาอโยธยา
ปกติแบบว่ามนุษย์ปกติอะไม่ค่อยมี
อืม มนุษย์ หมายถึงว่ายุคปัจจุบันหรือว่าอะไรอย่างนี้
<laughs> ทำไมเหรอใช้คำผิดเหรอ
อันนั้นเขาแบบออกเขา <laughs> เราไม่พูดแล้วก่อน
<laughs> อ่า
นะคะก็แต่ก่อนหน้านี้เขาจะรับงานเดินแบบเยอะเดินแทบแทบทุกวันเลยใน
ค่ะ
ไอ จี นะก็จะมีแต่ชุดภาพต่างๆที่เป็นคอลเลกชันต่างๆที่เขาไปเดินแบบมานะคะซึ่งทำให้คนเนี่ย
อ๋อ ดู inner สิ inner สิ
อ๋อเหมือนกับมา remind ให้คนเขาจับตามองอีกครั้งนึงว่าคุณแพนเค้กเนี่ยเติบโตมาจากรันเวย์ที่แท้จริงแล้ว
อันนี้ที่ลาวไหม
อืมน่าจะใช่นะคะ
ดูมีเช็คอินที่เอ่อ
อ๋อใช่เวียนเทียนอ๋อเวียนเทียน
เวียงจันทร์
<laughs> เวียงจันทร์
มันก็เป็นกิมมิกกันนะคะเป็นมุกนะคะ
กิมมิกกิมมิก ผิดจริง
คุณดูความสะบัดนี้
ได้เขาได้แล้วก็มี
นี่ชื่นชมช่างภาพด้วยนะจับ moment ได้ขนาดนี้คุณ
ใช่นะคะ
โอ้โห ฉันอยากจะเธอถ่ายเราแบบนี้บ้างสิ
เดินตรงไหน
เนี่ย
สะพานลอย
ข้างล่างออฟฟิศนี่แหละเดี๋ยวฉันจะสะบัดให้อ่ะแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
เออ ซึ่ง ไม่ไม่แล้วคุณแพนเค้กเองเขาก็ดีใจไงที่คนยังจดจำภาพของการเป็นนางแบบเขาได้
ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการก้าวเข้าสู่วงการของเขาคือไทย่ซูเปอร์โมเดล
ใช ใช่แล้วนะคะรุ่นแรกๆเลยเขาก็เลยเป็นตัวแม่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะล่าสุดได้เจอคุณแพนเค้กค่ะก็เลยถามถึงหน่อยเรื่องคนที่ยกยกให้เป็น
นะคะ อืม
Queen of Runway ไปแล้วนะคะแล้วก็อัปเดตเรื่องความรักกับพี่หมีหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอยากจะแต่งงแต่งงานกับเขาบ้างหรือยังนะคะไหนลองไปฟังคุณแพนเค้กค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะก็ดีใจที่ที่ยังคงได้ได้ทำในสิ่งที่เรารักอะเนาะคือการเดินแบบอยู่เรื่อยๆค่ะก็จริงๆมันก็ท้าทายทุกงานนะคะที่ที่ไปทำอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พอมีชุดอะไรที่มันแบบยากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นโจทย์สำหรับตัวแพนเหมือนกันว่าเราจะต้องเดินยังไงดีขอบคุณทุกคนด้วยที่ที่รักในสิ่งที่เราทำมีงานที่จะต้องไปต่างประเทศเนี่ยค่ะแพนเห็นชุดแพนก็แบบว่าอุ้ยตายแล้วแพนจะเดินยังไงดีเนี่ยคือคือใหญ่แต่มันใหญ่มันก็จะมีอะไรให้เราต้องแบบต้องเล่นต้องโพสอาจจะเดินยากเดินง่ายก็คือแตกต่างกันออกไป ซึ่งแพนก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องทำการบ้านเรารักการสะบัดผ้าถ้าสะบัดได้เราก็จะสะบัดเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่าความยากง่ายของชุดที่เราจะทำได้แค่ไหน แต่ว่าถ้ามีผ้าให้สะบัดเนี่ยจัดไปค่ะ
อ่ะความรักก็เรียกว่ายังหวานอยู่
ดีค่ะ
ระยะเวลาพี่แพนตอนนี้มันยาวนาน
<laughs> มันไม่นานเอ่อ infinity ค่ะ
ลุ้นว่าเมื่อไหร่ต้นพร้อมยังตก
เมื่อไหร่จะมีค่ะลุ้นก่อนลุ้นก่อน <laughs> ลุ้นก่อน happy ในในนะทุกวันนี้ที่เราได้ดูแลกันแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะพี่หมีเขาก็รู้อะไรเงี้ยค่ะว่าเราก็อยากจะ
เออ
concentrate ในในสิ่งที่เราทำในงานที่เราทำนะตอนนี้จริงเราไม่ได้กะเกณฑ์อะไรเลยค่ะ ไม่ได้แบบว่าจะต้องเมื่อไหร่ยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันเรียบร้อยไปเป็นเรื่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คงก็คงเดี๋ยวเราว่ากันเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะยังไม่รีบร้อนนะคะในเรื่องของการแต่งงานตอนนี้ก็โหดูแลกันเหมือนคนในครอบครัวแล้วล่ะพี่หมีกับคุณแพนเค้กนะคะแล้วก็ส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องเอ่องานละครอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
teaser เขาปล่อยออกมาแล้วนะคะพยัคฆ์ร้ายสายสลับไปดูกันนะน่าติดตามมากเลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
ข่าวต่อมาคุณขาอันนี้ก็ทำให้หลายคนจับตามองเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
ว่าจู่ๆจะมีการปลูกต้นรักเกิดขึ้นอีกหนึ่งคู่หรือเปล่า
ค่ะ
หลังจากคนที่ได้ไปชมแล้วก็เห็น
อืม
จับต้นชนปลายมาสำหรับ Instagram นะคะของคุณแอร์ภัณฑิราฟูกลิ่น
ค่ะ อืม
สาวสวยของเรานะคะว่าทำไมดูมีความสนิทสนมกับ
กับ
คุณตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง
อ๋อคนนี้ก็เพิ่งเคลียร์เรื่อง
ใช่เรื่องการมีรักซ้อนซ่อนเงื่อนใดๆนะคะผ่านไป
เออซึ่งตอนนี้เคลียร์โสด
เอิ่ม ก็เคลียร์นะคะ
ไหม
แต่ว่าจู่ๆเนี่ยจบเรื่องนั้นมาก็มันมีข่าวว่าไปหยอดคุณแอร์หรือเปล่าเพราะใน
ค่ะ อ๋อ
อินสตาแกรม ของทั้งคู่เนี่ยไปไปคอมเมนต์กันต่างๆนานาแล้วแล้วเหมือืนไปออกรายการแล้วก็มีหยอกเอินกัน
อ ม อืม
แต่ในส่วนที่คนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจริงแน่ๆ เพราะว่าไปเจอทั้งคู่เนี่ยไปร่วมงานวันเกิดของคุณดิวอริสรา
เพราะ ค่ะ
มีภาพแบบถ่ายคู่ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่ไงก็น่ารักกรุบกริบอยู่นะ
ใช่ คนก็เลยแบบอ่ะยังไง
ดูสนิทสนม
ใน อินสตาแกรม ก็ไปคอมเมนต์กันหยอกกัน
ค่ะ
ในงานวันเกิดคุณดิวควงกันมาหรอ
ควงกันมาหรือว่ามากันเองหรือว่าอะไรยังไงแต่มีภาพคู่กัน
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งหลายคนก็มองว่า เออ มี มี มีกลิ่นนะ
มีกลิ่นมีกลิ่น <chuckles> กลิ่นว่า
มีกลิ่นนะใช่หรือเปล่า ล่าสุดนะคะ เราเจอตัวคุณแอร์
ค่ะ
ก็เลยถามเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วกับคุณตูมตามนี่ยังไงนะคะไปฟังคุณแอร์เลยค่ะ
ค่ะ
บอกชัดเจนว่าไม่เป็นค่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้วแอร์กับตูมตามมีโอกาสได้ร่วมงานกัน หลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ละครในช่องวันแล้วก็ได้มีโอกาสที่เขามาเป็นแขกรับเชิญในรายการแอร์แล้วเขาก็เหมือนแซวว่าจีบได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วคือก็คือก็มีการแซวเล่นกันต่อนิดๆหน่อยๆต้อง entertain อะไรเงี้ยแต่แอร์ไม่ได้มองว่าแบบน้องจริงจังอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนมีนักข่าวมาสัมภาษณ์เราก็บอกว่าอุ้ย แม่ไม่เล่นกับไฟค่ะ เพราะว่าในรายการคือเขาก็พูดเองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มีใครก็ไม่รู้ว่าแอร์ควงตูมตามไปงานวันเกิดดิว
เออ
ไม่ได้ควงเพราะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไป แล้วก็ไปเจอกันในงาน
อ่า
มันเป็นจังหวะแบบว่า photobomb มาดิวเดินมาหา แล้วเรากำลังยืนคุยคุยกันอยู่และถ่ายรูปด้วยกัน
แล้วเราได้คุยกับไฟไหมว่าเออเป็นคงเป็นข่าวด้วยกันยังไงบ้าง
คุยคุยก็ถามไปอยู่
ไปว่าไงไปว่าไง
ถามไปไฟบอกไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสจริง ๆ เหมือนเป็นการเล่นมุกกันมากกว่า แล้วเราก็เลยแบบเหมือนแบบหยอกกลับไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้มีอะไร เพราะเราไม่ได้คิดว่าทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงจังไงแต่ว่าตกใจมากพอเป็นข่าวกับเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเหมือนเหมือนเราเหมือนเราเอาน้ำมันไปราดอะแล้วอยู่ดีๆเหมือนคนไปว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแอร์โสดมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะจะคุยกับใครมันก็ไม่ผิดแล้วแต่ว่าอย่างกรณีตูมตามแอร์บอกได้เลยว่า จริง ๆ ก็เป็นน้องเป็นผู้ร่วมงานไม่ไม่ได้เขาไม่ได้มาจีบแบบจริงจังจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีจริง ๆ คุยกันได้เป็นพี่เป็นน้องไปเที่ยวได้เลยนะกับตูมตามแต่ว่าคงไม่ไปสองคนอะไปกับแบบแก๊งเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยไปได้
แต่ถ้าไปสองคนเราก็
ได้ พักก่อนจ้าเดี๋ยวก่อนจ้า
อืม ชอบคำตอบคุณแอร์มาก ชัดเจนเลย
<chuckles>
ไปต่อไม่ได้เลย
ไม่เล่นกับไฟ
เออ ก็แล้วที่สำคัญเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็คือคุณแอร์เนี่ยเขาเป็นพิธีกรหลายรายการแล้วก็ทำละครช่องวงช่องวันด้วยถ่ายนู่นนี่นั่น
ใช่ อืม
ทำให้การเจอกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ใช่
แต่มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณตูมตามเนี่ยก็มีกระแสข่าวเรื่องนี้พอดีไง
อืม
ก็คงจะคิดว่า
อืมอืมอืม
มันก็เข้ากับภาพของความเจ้าชู้ไงว่าเออจบเรื่องนั้นมาแล้วก็มาหยอกเอิงคุณแอร์โดยที่คนไม่รู้ว่าเขาสนิทสนมกันก็อาจจะตกเป็นประเด็นได้
เจ้าชู้ อ่า
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเคลียร์ชัดนะว่าแค่พี่น้องนะคะ
พี่น้องกันค่ะเดี๋ยววันนี้
เพราะว่าคุณตูมตามอ่อนกว่าคุณแอร์นะ คุณแอร์นี่ก็สามสิบต้นๆนะอ่า
ใช่ สตรอเบอรี่ชีสเค้กไง
ไม่ได้มีอะไรนะคะ
<chuckles> เอ่อวันนี้เดี๋ยวคุณตูมตามมา
อ๋อใช
เดี๋ยวเราจะขอพูดคุยกันสักหน่อยในเรื่องนี้
่ คุณตูมตามกับคุณลูกน้ำเขาเดินสายมาโปรโมทละครนะคะ
ใช่
ละครเลยนะ
ค่ะ <laughs> เสียงแคนดอกคูณ
อ่านะคะ
<laughs> แหม่
ก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บภาพให้ชมนะคะ
คลังนี่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะโยนมาโยนมา
โยนกันเก่งนะคะอ่ะปิดท้ายข่าวสุดท้าย
ดอกคูณเสียงแคนเห็นไหม
เออ ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย
เอาข่าวสุดท้ายข่าวนี้ข่าวดีค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณแม่นะคะคนใหม่ล่าสุดป้ายแดงเลยนะคุณชมพู่
ว่าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณชมพู่ก่อนบ่ายของเราหรือคุณชมพู่ทันสิตานะคะหลังจากแต่งงานกับคุณบอยวัชรพงศ์ไปเนี่ย ก็เดินหน้าเลยปั๊มทายาทเต็มที่นะคะตอนนี้ได้มาแล้วสมใจนะคะว่ามีการโพสต์ภาพ
อืม
เขาเรียก
ที่ตรวจตั้งครรภ์การตั้งครรภ์
อ่าเครื่องตรวจตั้งครรภ์ออกมา
โชว์ชัดเจนเลยนะคะว่าขีดแดงนะคะสองขีดชัด
ใช่ <laughs> ไม่ใช่น้ำมันหมดใช่ไหม
ท้องแน่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ขีดแดงไงเออ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยขำอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณชมพู่บอกว่าไงนะจะปิด
จะอุบไว้ก่อนนะฮะ
เพราะว่าตามตามธรรมชาติเดี๋ยวนี้ ช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงเซนซิทีฟ
อ่า
คุณหมอเขาต้องตรวจให้แน่ใจเรื่องเอ่ออะไรโรคอะไรต่างๆในการตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยเขาจะยังไม่ค่อยบอกว่าตั้งท้องคือให้ผ่านสามเดือนแรกตรวจทุกอย่างครบสมบูรณ์แล้วก็จะแจ้งนะคะเพราะว่าช่วงระหว่างสามเดือนเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาอะไรที่มีอันตรายต่อตัวแม่และเด็กได้เนี่ยอาจจะมีการยุติการตั้งครรภ์ได้คือคือตามตามหลักอาจจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้ว อ่า อืม ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่า
นะคะแต่ว่าสามีไง
คุณพ่อเขาดีใจไงนะคะเขาก็เลยประกาศก่อนเลยว่ามีลูกแล้วนะนะคะแล้วก็ทุกคนก็เข้าไปแสดงความยินดีเต็มเลยนะคะจนคุณแม่ก็ต้องโพสต์ตามมาเหมือนกันว่าเออมีลูกแล้วนั่นนี่นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะได้เจอคุณชมพู่นะคะแล้วก็ลูกน้อยในครรภ์
อืม ค่ะ ใช่แล้ว อืม
<laughs> ก็เลยสัมภาษณ์หน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหนแพ้ไหมแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายยังไงไปฟังคุณชมพู่ค่ะ
แพ้หรือเปล่า ค่ะ
เปิดปุ๊บติดปั๊บ คือก็ถามหมอนั่นแหละว่าต้องช่วงไหนเขาบอกถ้าหลังประจำเดือนหมดชมพู่นับไปเลยประมาณสิบวันสิบเอ็ดวัน ช่วงนั้นน่ะไข่กำลังตกพอดีเราก็นับเหมือนกันนะแล้วก็แอบพูดกับสามีเป็นในๆเนี่ยคุณหมอบอกว่าประมาณวันที่สิบสามก็เริ่มได้เลยนะเขาก็เขาก็คำนวณของเขาอยู่ <laughs> เคยไปตรวจภายในแล้วเป็นคนหมอบอกว่ามดลูกอ่ะยังมีลูกได้อยู่ไม่น่ายากแต่พอเดือนแรกที่ปล่อยอ่ะแล้วมโนเยอะ ฝันว่ามีเด็กมาหา
มาแน่ๆ
แล้วไปมีแบบมีจังหวะคนที่มีเซนส์มาทักอีกมาแล้วล่ะ เราก็คิดว่ามาดีใจแบบมาแฟนดีใจแบบหนูดูแลตัวเองนะ พอประจำเดือนมาปุ๊บหน่อยที่สองก็เลยแบบทำเป็นปกตินี่แหละแต่ปล่อยสบายๆติดเลยก็เลยสบายใจตอนนี้ประมาณเจ็ดสัปดาห์ค่ะโชคดีไม่มีอาการแพ้ตอนนี้ต้องต้องระวังว่ายังไม่ถึงสามเดือนไอไอความถือของเราสามเดือนเนี่ยจริงๆแล้วตามหลักก็คือ แพทย์เนี่ยเขาจะตรวจได้ว่าเด็กอะอวัยวะโตไหมหัวใจสมองทำงานหรือเปล่าหรือว่าจะมีแววเป็นดาวน์ซินโดรมไหมคือสามเดือนเนี่ยมันจะเช็คได้เขาก็เลยยังไม่ค่อยเปิดเผยกันแต่เราก็บอกแฟนแล้วว่าให้ทำอย่างนั้นแต่ตอนที่นางเห็นไอ้สองขีดอะบอกว่าไม่ต้องโพสไม่ต้องโพสนางก็โพสเรียบร้อยไม่อยู่ เราก็เลยต้องเฉลยไปด้วยเพราะทุกคนรู้แล้วชายก็ได้หญิงก็ได้ได้หมดอะไรก็ได้ขอให้แบบเป็นลูกเราแล้วขอให้ตอนนี้คิดอย่างเดียวคือขอให้สมบูรณ์เพราะว่าอายุสามสิบหกแล้วอะ
จะรอลุ้นตอนเก้าเดือนหรือตอน
ไม่รู้เลยอย่าสามสี่เดือนขอตรวจแล้ว
<laughs> รู้เลยว่าลูกเกิดมาต้องอารมณ์ดีนะคะคุณพ่อคุณแม่อารมณ์ดีมากนะคะแล้วก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะตอนนี้เจ็ดสัปดาห์แล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะก็ยินดีกับคุณชมพู่ด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้ว
ก็รอดูนะคะว่าน้องจะเป็นเพศไหน
ค่ะ ใช
คุณแม่บอกว่าเอ่อไม่ปิดแน่นอนเพราะว่าเปิดตั้งแต่เริ่มต้นอย่างนี้
่ ไม่ปิดไม่ปิด
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอัลตราซาวด์เจอรู้เพศเนี่ยเดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะ
<laughs> อืม
ก็ลุ้นกันก่อนค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่าครบทุกข่าวนะคะคุณขา
ใช่ค่ะ
ไปเวียงจันทร์กันเถอะ
ไปเวียนเทียน
<chuckles> นะคะอ่ะ
<laughs> ปิดสิ <laughs> หิวข้าวแล้วค่ะคุณผู้ชมไปทานข้าวกันนะคะที่ฉันสองคนไปไม่ถูกแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะ